ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย พบกับป๊ายันแม็คโครด่วนครับ นี่ ช่างแต๊ดมารอหน้างานแล้ว นี่เรามาขุดหาท่อประปาก่อน เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนครับ น้ำไม่ไหล ตอนนี้บรรยากาศ <coughs> ร่มรื่น
ไปให้เถ้าแก่นี่ รับเสร็จ
มา มา เราจะเอารถมาโกยนี่ต้นกล้วยครับ เพราะว่า
กล้วยเราเสร็จเขาแล้ว
ประปานี่น้ำไม่ไหล ก็ชาวบ้านเดือดร้อน เสี่ยบอมมาแล้ว <coughs> ถึงความสะอาดนะ มันสะอาดรอเลย <laughs> มาทำความสะอาดแล้วได้ไม่สะอาดเลย ถ้าป๊ายันทำนี่เตียนเลยนะ ที่ได้ร้านนี่ เสี่ยบอมโกยแบบนุ่มนวลครับ นี่ เป็นจังได๋ ถอยไปก่อนเลย ปัดอันนู้นมานู่นก่อน ขยับไปเรื่อยๆ เอาลึกขนาดนั้นก่อนเด้อ ลามไปถึงหน้าประตูนู่นเลย เอ็งดึงมาให้ชนคานก่อน วันนี้นี่บรรยากาศนี่น่าถอนนะ ดูดิ มืดครึ้มเลย เย็นสบายครับ ติดจับไว้ เดี๋ยวมันล้มทับเด้อ คอหักแน่น่ะ เดี๋ยวต้นกล้วยทับตาย สัปเหร่อ <laughs> ต้นกล้วยล้มทับสัปเหร่อ อนาถ <laughs> ว่าแต่เรียกเรารถกี่ขูดรถกี่อ่อเลย อันนี้ดีๆ เด้อ เดี๋ยวต้นกล้วยล้มทับสัปเหร่อ เดี๋ยวเรียบร้อยเลย ไม่มีใครเผาผีอีก ปาด ต้นกล้วยล้มทับป๊ายันแม็คโครด่วน โอ้ เกือบสยองเลย บอม ตักโยนมานี่เลย ตักนี่ ตักโยนมานี่เลย ปัดมานี่เลย อุ้มมานี่เลย คือการขุดหาท่อประปานะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เดี๋ยวโดนประปาส่วนภูมิภาคอีก โอ้ ยับ นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนครับ สวัสดีครับ